وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته. وقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทุกท่าน ในวันนี้ถือว่าเป็นวันอีดิลฟิตรี หลังจากที่เราได้ทำการถือศีลอดมา สิ่งที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะทำที่สุดในช่วงเวลานี้คือการตักบีรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆ ให้ความยิ่งใหญ่แก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือผู้ที่สร้างเราทั้งหลายขึ้นมา เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือผู้ที่ให้ปัจจัยยังชีพทั้งหลายแก่เรา เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือผู้ที่ชีวิตของเราทั้งหมดอยู่ในมือของพระองค์ เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้กำความเป็นความตายของเรา เพราะว่าชีวิตของเราทั้งหลายนั้นไม่สามารถจะดำรงอยู่ได้ เว้นแต่ด้วยกับการอนุมัติและการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮุอักบัร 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 พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน นับว่าเป็นความเมตตาอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้แก่เราทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรามีโอกาสมาเจอกับเดือนรอมฎอนอีกครั้งหนึ่ง และเราทั้งหลายได้ถือศีลอดมันตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายอย่างครบถ้วน อัลลอฮุอักบัร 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 สิ่งนี้คือความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้แก่พวกเราทั้งหลาย และบรรดาพี่น้องของเรานั้นที่เขาได้ล่วงลับไปแล้ว หนึ่งในความใฝ่ฝันของเขา <coughs> หนึ่งในความต้องการของเขามีแค่อย่างเดียว เขาบอกว่า ร็อบบิรจิอูน โอ้อัลลอฮ์ขอฉันกลับมาหน่อย ขอฉันกลับมาสู่โลกดุนยาเพื่อจะได้ถือศีลอดสักวันหนึ่ง เพื่อจะได้ทำความดีสักความดีหนึ่งร็อบบิรจิอูน ละอัลลีอามัลุซอลิฮันฟีมาตะรัก โอ้อัลลอฮ์ ขอกลับมาในโลกดุนยา ไม่ได้กลับมาจะมาเจอลูกเจอเมียไม่ได้กลับมาเพื่อจะมากินมาเที่ยวในสิ่งที่ยังไม่ได้กินไม่ได้เที่ยวไม่ได้กลับมาเพื่อจะมาทำงานที่ค้างคาอยู่ไม่ได้กลับมาเพื่อที่จะทำอะไรของโลกดุนยาเลย แต่กลับมาเพื่อละอัลลีอามัลุซอลิฮัมฟีมาตะรัก เพื่อที่ฉันจะได้ทำสักหนึ่งความดีที่ฉันได้ทิ้งมันไป อยากจะได้อีกสักหนึ่งความดีที่จะเป็นหลักประกันป้องกันเราจากไฟนรก อยากจะได้อีกสักหนึ่งความดีที่จะทำให้เรานั้นได้รับความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ อยากจะได้อีกสักหนึ่งความดีที่จะทำให้หลุมฝังศพของเราสว่างไสว อยากจะได้อีกสักหนึ่งความดีที่จะเป็นความมั่นใจว่าฉันจะรอด แต่ถ้าว่าในขณะนี้นั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายอัลลอฮ์ให้โอกาสเราอย่างมากมายในการที่จะทำความดีที่มากมายไม่ใช่แค่หนึ่งความดี เรามานั่งฟังคุตบะห์ตรงนี้เรามานั่งละหมาดเรามาละหมาดอีดกันตรงนี้เป็นความดีที่มากมายเป็นการให้อภัยจากอัลลอฮ์ เราเจอพี่น้องของเราเราให้สลามแก่เขาเรายิ้มแย้มให้แก่เขา คนนี้เขาทำให้เราโกรธคนนี้เขาทำให้เราไม่พอใจวันนี้เราอภัยให้แก่เขาเพื่ออัลลอฮ์ <coughs> ทั้งหมดเป็นความดีที่มหาศาล เป็นความดีที่มหาศาล ฉะนั้นเมื่ออัลลอฮ์เปิดโอกาสแห่งความดีงามให้กับเรา เราอย่าได้ปล่อยให้ความดีงามอันนี้มันหายไปโดยที่เราไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากมัน เพราะหลายๆคนที่เขาล่วงลับไปแล้วเขาอยากจะกลับมา ขอสักนาทีหนึ่งไม่ใช่วันหนึ่ง นาทีหนึ่งให้ทำความดีสักอย่างหนึ่งบริจาคตังค์สักหน่อยหนึ่งหรืออะไรก็ตาม กัลลาอินนะฮาฮิยอินนะฮากะลิมะตุนฮุวะกออิลุฮาวะมิวะรออิฮิมบัรซะกุนอิลายะมิยุบอะซูน หาไม่ได้มันคือถ้อยคำที่เขากล่าวมันออกมาอยากจะได้มันด้วยคำพูดของเขาแต่มันจะไม่เกิดขึ้น เพราะเบื้องหลังพวกเขาคือ โลกบารซักโลกแห่งวิญญาณจนกว่าจะถึงวันแห่งการฟื้นคืนชีพ ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้าของเราผู้สร้างฟากฟ้าและผืนแผ่นดินผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราผู้สร้างเราขึ้นมาและให้เรามีร่างกายที่ครบถ้วนสมบูรณ์สามารถจะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ สิ่งนี้คือความเมตตา อัลลอฮ์สร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับเราเป้าหมายสูงสุดคืออย่างเดียว วะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน และเรานั้นไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใด เว้นแต่ให้ทำอิบาดะห์ เราทั้งหลายที่มาอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยหน้าที่หลักเราหน้าที่เดียว เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ทำยังไงให้อัลลอฮ์รักเรา ทำยังไงให้อัลลอฮ์เอ็นดูเราทำยังไงให้อัลลอฮ์ ละทิ้งความผิดพลาดต่างๆของเราไม่เอาโทษเรา ทำยังไงเมื่อเราลงไปในหลุมฝังศพแล้วหลุมฝังศพของเรามันจะสว่างไสวกว้างขวางสุดลูกหูลูกตา ทำยังไงเมื่อเราฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์เราจะได้อยู่ใต้ร่มเงาบัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่คนจำนวนมหาศาลตากแดดที่ห่างจากศีรษะแค่คืบเดียว ทำยังไงเพื่อที่ว่าเมื่อเราไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะสอบสวนเราอย่างง่ายๆอัลลอฮ์จะไม่รื้อฟื้นความผิดบาปเราขึ้นมาพูดกับเราเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างจนเราไม่เหลือหน้าที่จะยืนที่จะพูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนื้อใบหน้าเราจะร่วงหมดเนื่องจากความอับอายความอายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำอย่างไรเมื่อเกิดการชั่งตาชั่ง ระหว่างความดีความชั่ว ความดีของเรามันอาจจะไม่มากแต่มันหนักกว่าทุกความชั่วที่มี ทำยังไงที่เมื่อเวลาที่เราข้ามสะพานสะพานซิรอตสะพานที่บางยิ่งกว่าเส้นผมคมยิ่งกว่าใบมีดแล้วก็ลื่น สะพานที่ไม่สามารถจะข้ามได้ด้วยกับความสามารถของเรา แต่เราจะข้ามได้ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อเราด้วยกับการงานที่เราทำมา ฉะนั้นคนบางคน ข้ามสะพานนี้ด้วยกับความเร็วแบบชั่วพริบตาสายฟ้าแลบปุ๊บข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว สะพานซิรอตคือสะพานที่ทอดไปบนหุบเหวของนรก จากสะพานถ้าใครคนใดคนหนึ่งร่วงหล่นลงไปขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องเราทั้งหลายให้พ้นจากมัน ใช้เวลา70ปีกว่าจะไปถึงก้นนรก เพื่อที่จะเข้าไปในนรก70ปีล่องลอยอยู่ตรงนั้นพร้อมกับควันไฟของนรกความทรมานของนรก มันไม่ง่ายพี่น้องศรัทธาที่รักทุกท่าน ฉะนั้นอัลลอฮ์สร้างเรามาให้เราทำอิบาดะห์ทำตัวเป็นบ่าวของพระองค์ที่ดีอัลลอฮ์ไม่ได้บังคับเราจนเราทำอะไรไม่ได้แม้แต่อย่างเดียวแต่อัลลอฮ์กำหนดฟัรดูต่างๆให้เรามา การกล่าวกะลิมะชะฮาดะห์การละหมาดการจ่ายซะกาตการถือศีลอดการทำฮัจญ์ การทำฮัจญ์อัลลอฮ์บอกว่ามานิสตออิลัยฮิซะบีลาใครที่มีความสามารถก็ไปแล้วกัน ซะกาตอัลลอฮ์กำหนดว่าใครก็ตามที่ครอบครองทรัพย์สิน เงินบาทเงินแบงค์เนี่ย แล้วก็ทองคำที่เขาเก็บไว้ในบ้านรวมกันแล้วได้น้ำหนักได้ราคาเท่ากับทองคำ5 บาทครึ่งสลึง วาญิบต้องออกซะกาตแล้ว วาญิบต้องออกซะกาตแล้ว พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน ซะกาตอัลลอฮ์บอกว่าไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องจ่าย สรุปแล้วในสิ่งที่เป็นฟัรดูที่อัลลอฮ์กำหนดให้กับเราที่เราทุกคนจะต้องทำแบบไม่มีข้อยกเว้น มีแค่สามอย่าง หนึ่งกะลิมะชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เรากล่าวกันเป็นประจำอยู่แล้ว อันนี้ผ่านไปแล้ว ก็เหลือในเรื่องของการละหมาด การละหมาดห้าเวลาเป็นฟัรดูที่อัลลอฮ์กำหนดเหนือมุมินทั้งหลาย มุสลิมทั้งหลาย ใครจงใจทิ้งเวลาหนึ่งเวลาใดไปการงานทั้งหมดเขาเป็นโมฆะ และใครที่ละเลยไม่สนใจอย่างสิ้นเชิงเลย เขาเหล่านั้นอาจจะตายในสภาพของคนที่เป็นผู้ปฏิเสธ เพราะท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าอัลอะฮดุบัยนะนาวะบัยนะฮุมัสศอลาห์ พันธสัญญาที่แบ่งแยกระหว่างเรากับเขาคือการละหมาดฟะมันตะรกัสศอลาตะมุตะอัมมิดันฟะกัดกะฟรใครที่จงใจละทิ้งการละหมาดเขาเป็นผู้ปฏิเสธไปแล้ว การกล่าวกะลิมะชะฮาดะห์การละหมาดและก็การถือศีลอด ถือศีลอดเราถือไปแล้ว พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน ใครก็ตามที่จงใจละศีลอด ก่อนจะได้เวลาของมัน <coughs> มีการลงโทษที่รุนแรงรอคอยเขาอยู่ เพราะว่าครั้งหนึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ <coughs> ท่านนอนอยู่เนี่ย มาลาอิกะฮ์สองท่านจิบรีลกับมีกาลก็มาหาท่านแล้วก็พาท่านไป ผ่านไปยังหุบเขาหนึ่ง มีเสียงคร่ำครวญที่ทรมานอย่างแสนสาหัส เสียงคร่ำครวญที่นบีฟังแล้วยังตกใจ ยังเกิดความสงสารเกิดความกลัวนบีถามว่าเสียงอะไร มาลาอิกะฮ์บอกว่าไปไปดูกัน ก็ปรากฏว่า ไปเจอคนจำนวนหนึ่งมากมายถูกเอาตะขอร้อยไว้ที่เอ็นร้อยหวายแล้วก็ห้อยแขวนเอาไว้บนต้นไม้จากไฟนรก และปากของเขาถูกตะขอฉีกออกไป และการลงโทษอื่นที่หนักหน่วงอย่างแสนสาหัสนบีก็ถามว่าเขาเหล่านี้เป็นใคร ท่านมาลาอิกะฮ์ก็บอกคือผู้ที่จงใจละศีลอดก่อนได้เวลาของมัน อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอ็นดูเรา อัลลอฮฺรู้ว่ามนุษย์เนี่ยอ่อนแอ วะคุลิกัลอินซานุดออีฟามนุษย์ถูกสร้างมาให้อ่อนแอ คุลิกัลอินซานุมินอะญัลมนุษย์ถูกสร้างมาให้ใจเร็วด่วนได้ วะกานัลอินซานุอักซรชัยอินญะดะลา และโดยสันดานของมนุษย์นั้นชอบโต้เถียง อินนะฮูกานะซะลูมันญะฮูลา มนุษย์นั้นเป็นคนที่ทั้งโง่เขลา และก็ช่างอาธรรมอย่างยิ่งและโง่เขลาอย่างยิ่ง และอีกหลายๆ ซิฟะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวแก่เรา ว่าโดยสันดานของมนุษย์นั้น มีความเลวร้ายอยู่มากมาย อัลลอฮฺทราบตรงนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้โอกาสต่างๆแก่เราในการลบล้างความผิดบาปต่างๆ การละหมาดจากเวลาหนึ่งไปถึงเวลาหนึ่งอัลลอฮฺจะล้างความผิดบาประหว่างมัน การทำน้ำละหมาดของเราก่อนน้ำละหมาดหยดสุดท้ายจะหยดออกไปจากร่างกายของเรา อัลลอฮฺจะล้างความผิดบาปให้กับเรา เราเจอพี่น้องมุสลิมด้วยกันเราสลามกันจับมือกัน อัลลอฮฺจะให้ความผิดบาปของเราล่วงหล่นลงไป จนกว่าเราจะปล่อยมือกัน โอกาสแห่งความดีงามอันมากมาย ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวให้เราฟัง ในสภาพในวันกิยามะห์ ตอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาบันทึกของแต่ละคนให้แก่เขา บางคนมี70บันทึก80บันทึกบางคนมี100บันทึก แต่ละบันทึกยาวสุดลูกหูลูกตา ฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มวลมลาอิกะฮ์ทั้งหลายจดมันจากเรา สิ่งที่อัลลอฮ์ให้มลาอิกะฮ์จดจากเรา ไม่ใช่แค่ทำอะไร1 2 3 4แต่ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการทุกจังหวะก้าวของการทำมันอัลลอฮ์จดหมดเลย ฉะนั้นในวันกิยามะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกว่า วะอุริดูอะลาร็อบบิกะซัฟฟันละกัดจิตุมูนากะมาคอลักนากุมอาวะละมัรเราะห์บัลซะอัมตุมอัลลันนะจอะลาละกุมเมาอิดา พวกท่านทั้งหลายจะถูกนำกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมดเลย ซัฟฟันเป็นแถวเป็นแถว แล้วก็จิตุมูนากะมาบะดะนากุมเอาละมะรอเราได้ให้เจ้ากลับมาเหมือนกับเราสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่อายะต่อไปทำให้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขนลุกและบรรดาซอฮาบะห์ทุกคนกลัว วะวุดิอัลกิตาบและบันทึกของเราจะถูกวางไว้ต่อหน้าเราแจกให้กับเรา ใครได้ด้วยกับมือขวาใครได้ด้วยกับด้านหน้าของเขาฮาอุมุกรอูกิตาบียานี่มาดูบันทึกฉันมาอ่านบันทึกฉัน แต่ใครได้ด้วยกับมือซ้ายยาไลตะฮากานะติลกอดียะห์ ทำไมฉันไม่ตายแล้วตายรอดไปเลยทำไมต้องฟื้นขึ้นมาเพื่อมารับการลงโทษมาสอบสวนอีก วะตะลันมุจริมีนะมุชฟิกีนะมิมมาฟี มุฮัมมัดเจ้าจะเห็นว่าบรรดาคนที่อาธรรมทั้งหลายบรรดาคนที่ละเมิดทั้งหลายเขาจะตื่นตระหนกต่อสิ่งที่อยู่ในบันทึกของเขา วะยะกูลูนพวกเขาบอกว่ามาลิฮาซัลกิตาบิลายุฆาดิรุศฆีเราะตันวะลากะบีเราะตันอิลลาอัฮซาฮาวะวะจดูมาอามิลูฮาดิเราะวะลายัซลิมุร็อบบุกะอะฮะดา ทุกคนจะตื่นตระหนกในบันทึกของตัวเองที่ยาวสุดลูกหูลูกตา บันทึกอะไรกัน ไม่ว่าจะเรื่องเล็กแค่ไหนหรือเรื่องใหญ่แค่ไหนก็ตามอัฮซอฮานำมันมาอย่างครบถ้วนกระบวนความของมัน ทุกอย่าง เราออกจากบ้านมายังมัสยิด เราอาบน้ำ ใช้น้ำไปเท่าไหร่กี่หยด อาบดีอาบไม่ดีชำระล้างดีแค่ไหนเราบันทึกเป็นความดีความชั่วไว้หมด เราออกจากบ้านมาเดินออกมากี่ก้าว ขึ้นรถหรือเดินเท้ามากี่ก้าวระหว่างทางมีอะไรบ้าง ตาเรามองอะไรบ้างหูเราฟังอะไรบ้างปากเราพูดอะไรบ้างจดหมดทุกอย่าง จนกระทั่งเรามาถึงมัสยิด เราทำอะไรบ้าง แม้กระทั่งท่านั่งที่พี่น้องนั่งอยู่ตรงเนี้ยมาลาอิกะฮ์ก็จดไว้หมด และมันจะมีความดีมีรางวัลการตอบแทนให้กับเราในนั้นหมดเลย ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะยุฮัซซิลุกุมุลลอฮุนัฟซะ อัลลอฮ์เตือนพวกท่านทั้งหลายให้ระวังอัลลอฮ์ไว้ให้ดี เพราะว่าการสอบสวนของอัลลอฮ์นั้นหนักหน่วงและก็รุนแรง ในขณะที่ความเมตตาของอัลลอฮ์มากมายมหาศาลอัลลอฮ์พร้อมจะให้อภัยแก่เราอย่างมากมายแต่ในขณะเดียวกันเมื่ออัลลอฮ์จะจัดการจะลงโทษแล้ว ฟะเยามะอิซิลลายุอัซซิบุอาซาบะฮูอะฮัด วะลายูซิกุวะซากะฮูอะฮัดในวันนั้นจะไม่มีใครลงโทษได้เหมือนกับที่อัลลอฮ์ลงโทษ เราจินตนาการไปเลยครับการลงโทษที่โหดเหี้ยมทรมานที่มนุษย์ทำต่อกันและกันเนี่ย ยังไม่เท่าเศษเสี้ยวที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้กับชาวนรก และไม่มีใครที่จะผูกมัดรัดตึงได้เหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าบรรดาชาวนรกทั้งหลายพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน มือของเขาจะถูกล่ามด้วยโซ่แล้วก็ดันมาที่คอเขาให้หงายอยู่งี้ เท้าเขาจะถูกล่าม ซุมมาฟีซิลซิละตินซะรุฮาซะบอูนซิรออันฟัสลุกูหลังจากนั้นในสายโซ่ที่ยาว70 ศอกแล้วจะไปไหนก็ไปเลย เหมือนกับสุนัขที่ถูกล่ามเอาไว้ ไปได้แค่นั้นแหละ แต่สุนัขที่ถูกล่ามเอาไว้จะมีจานข้าวมีจานน้ำวางไว้ให้มัน มีความสบายให้มันอยู่แต่ชาวนรกนั้นมีแต่ไฟนรก ลมหายใจทั้งหมดเป็นนรกอากาศทั้งหมดเป็นนรกพื้นมันเป็นนรกทุกส่วนเป็นนรกเป็นการลงโทษหมดเลย ฉะนั้นชาวนรกพอโดนไปปุ๊บ ลงโทษไปพักหนึ่ง เขาจะบอกว่ายามาลิก ลิตะดอู ร็อบบะกะนะ ยามาลิก ลิยักซิอะลัยนาร็อบบุก ช่วยขอต่ออัลลอฮ์หน่อย ให้อัลลอฮ์ให้เราตายไปซะ ฉะนั้นในซูเราะห์ฟุรกอนอัลลอฮ์บอกว่า إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا เมื่อนรกเห็นมนุษย์ทั้งหลายจากที่ไกลๆนรกจะตื่นเต้นส่งเสียงหวีดหวิวแบบไฟนรกออกมา แต่ว่าเมื่อมนุษย์ถูกโยนลงไปในมันแล้ว ยะดะอูฮุนาลิกะซุบูรอเขาจะขอซุบูรขอความตายโอ้อัลลอฮ์ให้ฉันตายไปเถอะไม่ไหวแล้ว อัลลอฮ์บอกลาตะดะอุลเยามะซุบูรอวาฮิดะวันนี้ไม่ต้องมาขอการความตายแค่หนึ่งความตาย วะดะอูซุบูรอนกะซีรอให้ขอความตายที่มากมายมหาศาล เพราะชาวนรกลายมูตุฟีฮาวะลายะฮยาจะตายก็ไม่ตายจะเป็นก็ไม่เป็น ฟื้นคืนชีพมาแป๊บหนึ่งเจอไฟเผาไหม้ไหม้เกรียมไปแล้วตายไปแล้วเอาไล่ฟื้นขึ้นมาใหม่ ความเจ็บปวดไม่ขาดตอน ในขณะที่ผู้ที่เป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละฮุมฟีฮามา ยะชาอูนะคอลิดีน ในสวรรค์มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาปรารถนาอยากได้ตลอดกาลไม่ขาดตอนด้วย กานะอะลาร็อบบิกะวะอะดัม มัฟอูลามันเป็นคำมั่นสัญญาที่อัลลอฮ์ได้ให้ไว้และจะถูกทำตามนั้น อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน การที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราได้มาเจอเดือนรอมฎอน ให้เราได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและจากมันไป อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจะสอนสิ่งหนึ่งให้กับเรา นั่นก็คือว่าชีวิตในโลกดุนยา มันมีเริ่มและมันมีจบ เหมือนกับรอมฎอนที่ผ่านเราไปอย่างรวดเร็วชีวิตเราก็จะผ่านเราไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน เราทุกคนที่อยู่กันตรงนี้รวมทั้งตัวผมเองด้วยไม่มีใครรู้เลยว่าเหลือเวลากันคนละเท่าไหร่ เพราะเมื่ออาจารย์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กำหนดเอาไว้อายุขัยที่ถูกกำหนดไว้มาถึงเราฟะลายุอัคิลัลลอฮุนัฟซันอิซาจาอะจัลุฮาอัลลอฮ์จะไม่ประวิงเวลาให้กับชีวิตหนึ่งชีวิตใดเมื่อความตายได้มาถึงเขาไม่มีโอกาสเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นณวันนี้ชีวิตยังเป็นของเราอยู่ เราการเคลื่อนไหวต่างๆสามารถจะทำได้อยู่สิ่งต่างๆเราสามารถจะทำได้อยู่ ให้ไขว่คว้าความดีไว้ให้มากๆในโลกดุนยานี้เราอยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งเราต้องทำงานหนักแค่ไหน เราต้องเหนื่อยแค่ไหน เราอยากจะได้รถสักคันหนึ่งเราต้องเหนื่อยแค่ไหน พี่น้องคิดว่าสวรรค์ของอัลลอฮ์ที่เหนือกว่าโลกดุนยาอย่างเทียบกันไม่ได้จะง่ายๆเหรอ มันไม่ง่ายนะครับพี่น้องศรัทธาทั้งหลาย ฉะนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสในความดีกับเรามากมายเราต้องทำมันให้เยอะๆและแต่ละรอบของรอมฎอนที่ผ่านไปผ่านไปเนี่ยมันบอกให้เรารู้ว่าอายุขัยของเราก็แบบเดียวกันนั่นแหละเดี๋ยวก็ผ่านไปละ ฉะนั้นเมื่อชาวมนุษย์ทั้งหลายฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์เนี่ยเขาจะถามว่ากำละบิสตุมฟิลอัรฎิอะดะดะซินีน เจ้าใช้ชีวิตในโลกนี้ไปกี่ปี กอลูเยามันเอาบะดะเยา เขาจะบอกว่าน่าจะสักวันหนึ่งหรือครึ่งวันหรือไม่ถึงครึ่งวัน فاسأل العادين ไปถามคนที่นับเก่งๆ สิ เพราะว่าชีวิตในโลกดุนยาจะสุขสบายแค่ไหน จะลำบากแค่ไหนก็ตาม มันเป็นชีวิตที่สั้นๆ ถ้าเราอยู่ถึง 100 ปีก็แค่ 2 ชั่วโมงกว่าๆ ของโลกหน้าที่ถาวรและตลอดกาล ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน อัลลอฮ์จะทดสอบเราด้วยกับหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ด้วยกับความยากลำบาก ด้วยกับความเหนื่อย ด้วยกับความเพลีย ด้วยกับความขี้เกียจ ด้วยกับอะไรหลายๆ อย่าง ที่จะดูว่าเรานั้นเป็นผู้ที่สัตย์จริง หรือเป็นผู้ที่ไม่ได้สัตย์จริงในคำพูดของเรา อัลลอฮ์จะทดสอบเราด้วยกับสิ่งต่างๆ มากมาย เพื่ออัลลอฮ์จะได้แยกว่าใครคือคนที่สัตย์จริง ที่บอกว่าศรัทธาศรัทธาจริง ที่บอกว่ารักอัลลอฮ์รักจริง ที่บอกว่ากลัวอัลลอฮ์กลัวจริง แล้วเราจะแยกคนที่มีแค่ลมปาก หรือคนที่ไม่มีความสนใจในเรื่องศาสนาออกไป ฉะนั้นนะครับ เมื่ออัลลอฮ์แจกบันทึกให้กับเราแต่ละคนแล้ว อัลลอฮ์จะบอกว่า ดูซะ فمن وجد خيرا فليحمد الله ใครที่เจอว่าในนั้นมีแต่ความดีงาม ขอบคุณอัลลอฮ์ให้มากๆ ที่อัลลอฮ์ให้ฮิดายะห์ อัลลอฮ์ปกป้องเขา فمن وجد غير ذلك ใครที่เจอสิ่งอื่นนอกจากความดีงามเนี่ย อย่าไปโทษใครนอกจากตัวของเขาเอง เพราะในนาทีที่เราเลือกจะฝ่าฝืนอัลลอฮ์ เราคือผู้ที่ทำมันเอง อาจจะมีคนเป็นร้อยเป็นพันคนมาชวนเรา ไปเที่ยวดีกว่า เนี่ย บาร์เนี่ย ไนท์คลับเนี่ย ผู้หญิงสวยมาก แจ๋วมากเลย พาเราไปเที่ยวกันดีกว่า คน 100 คนมาชวนเราไป ลากเราไป ถ้าเราบอกว่าไม่ไป ใครก็บังคับเราไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อความชั่วเกิดขึ้น เราคือผู้ที่เลือกที่จะทำมันเอง ฉะนั้น فلا يلومن إلا نفسه นะครับ ในอายะห์กุรอานที่ผมได้ใช้เปิดคุตบะห์นั้น อัลลอฮ์บอกว่า โอ้ศรัทธาชนทั้งหลาย จงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ให้มากๆ และจงพิจารณาว่าเขาเตรียมสิ่งใดไว้สำหรับวันที่เขาจะจากโลกนี้ไป เพราะเมื่อเราก้าวสู่โลกอาคิเราะห์นะ เราตายไปแล้วเนี่ย วิญญาณออกไปแล้ว สิ่งที่จะตามเราไปและให้ประโยชน์เราได้คือความดีของเราเท่านั้น อัลลอฮุอักบัร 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 พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته ทุกๆ คนมีหน้าที่ และทุกคนจะถูกสอบสวนในหน้าที่ของตัวเอง เรามีหน้าที่แห่งความเป็นบ่าว ที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ของบ่าวที่ดีเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรามีหน้าที่ของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ที่จะต้องมีหน้าที่ในการดูแลลูกๆ ของเรา เรามีหน้าที่แห่งความเป็นลูก ที่จะต้องมีหน้าที่ในการกตัญญูต่อพ่อแม่ของเรา เรามีหน้าที่ที่เป็นเจ้านาย ที่จะต้องดูแลลูกน้องที่อยู่ใต้ปกครองของเรา อย่าให้เขาต้องลำบากเดือดร้อนและเราสบายอยู่คนเดียว เรามีหน้าที่แห่งความเป็นลูกน้อง ซึ่งเรานั้นจะต้องรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่เราทำมันอยู่เนี่ย กินเงินเดือนจากมัน และอัลลอฮ์จะสอบสวนเราเอง เรามีหน้าที่แห่งความเป็นสามีที่จะต้องดูแลภรรยาและก็ลูกๆ เรามีหน้าที่แห่งความเป็นภรรยาที่จะต้องปฏิบัติต่อสามีและเชื่อฟังสามี ทุกคนมีหน้าที่และทุกคนจะถูกสอบสวนในหน้าที่ของตัวเอง อัลลอฮุอักบัร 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 พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน ชีวิตในโลกดุนยานะครับ มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เหนื่อยนักเราพักได้ สนุกนักก็ยังมีเบื่อ มีรำคาญ สบายเกินไปก็เป็นโรค ไม่สบายเกินไปก็ทุกข์ยาก มันคือโลกดุนยา และไม่นานมันจะจากไป แต่โลกอาคิเราะห์นั้นคือโลกที่แท้จริง หากเราเตรียมเสบียงไว้อย่างมากมายเพียงพอ สิ่งที่อัลลอฮ์จะให้กับเรานั้นมันมากมายมหาศาลยิ่งกว่าที่เราทำ แต่หากเราละเลยไม่ใส่ใจนะครับ อัลลอฮ์จะเตรียมการลงโทษที่เจ็บแสบจนเรานะครับรับไม่ไหว แต่ก็ยังต้องรับต่อไป ฉะนั้นในวันกิยามะห์ อัลลอฮ์คนที่มีความสุขที่สุดในโลกดุนยา เอาเข้าไปในนรก ไปดูนรกสักแป๊บหนึ่งแล้วออกมา เนี่ย เข้าไปแล้วออกมา อัลลอฮ์ถามว่าเป็นไงดุนยานี่เจ้าได้รับเนียมะห์ ความโปรดปรานอะไรบ้าง ความสุขอะไรบ้าง ไอ้ภาพแวบเดียวของนรกที่เขาเห็นนะ เขาลืมหมดทุกอย่างในชีวิตของเขาเลย โอ้ อัลลอฮ์ ชีวิตฉันไม่เคยมีอะไรสุขเลย มีแต่ความยากลำบาก อัลลอฮ์คนที่ทรมานที่สุดในโลกดุนยา เดือดร้อนที่สุดในโลกดุนยา เข้าไปในสวรรค์แวบเดียวแล้วออกมา อัลลอฮ์ถามว่าเป็นไงดุนยาเหนื่อยมากไหม ภาพแค่แวบเดียวพริบตาเดียวที่เขาเห็นเนี่ย ความสุขในสวรรค์เขาลืมหมดแล้ว เขาบอก โอ้ อัลลอฮ์ ชีวิตฉันไม่เคยพบกับความยากลำบากอันใดเลย ฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมให้กับเรานั้นมันมากมายมหาศาล อัลลอฮุอักบัร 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 اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن سمع القول فيتبع أحسنه. ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ ในวันอีดเป็นวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับคำดุอา คำวิงวอนขอของเราทั้งหมด ขอดุอาให้เยอะๆ ขอในสิ่งที่ดีนะครับ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับการถือศีลอดของเรา การละหมาดของเรา การทำความดีทั้งหลายของเราในเดือนรอมฎอน ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดอภัยโทษให้กับเรา ละเว้นเพิกเฉยต่อความไม่ดีไม่งามที่เราได้เผลอทำไปหรือตั้งใจทำไปในเดือนรอมฎอน หรือในชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลบล้างความผิดบาปทั้งหลายของเรา ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปลี่ยนทุกความผิดพลาดความผิดบาปของเราให้เป็นความดีงาม อยู่ในตาชั่งแห่งความดีงามทั้งหมด อามีน ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีหัวใจที่หนักแน่นบนทางนำของอัลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่ยืนหยัดอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์อย่างแท้จริง ในรูปแบบที่อัลลอฮ์ทรงรักและพอพระทัย ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้การงานที่ดีที่สุดในชีวิตของเรานั้น เป็นการงานที่อยู่ในบั้นปลายชีวิตของเรา ตอนที่เราจากโลกดุนยานี้ไป أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ครับ السلام عليكم.